네. 늦어서 죄송합니다. 안녕하세요. LeeJongSuk입니다.
ขอโทษที่มาเลทนิดนึงนะคะสวัสดีครับผมLeeJongSukครับ
ครับก็เรียกได้ว่าหล่ออย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ
너무 멋있어서 괜찮으시대요, 늦어도.
ครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเชิญคุณLeeJongSukนั่งได้เลยครับเราจะมาพูดคุยครับเข้าสู่งานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะฮะก่อนอื่นเลยได้ยินมาว่าคุณLeeJongSukเพิ่งลงเครื่องตอนช่วงบ่ายเองเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
네, 앉으세 요. 오늘 막 도착하셨죠? 힘들 진 않으세요?
네,
괜찮으세요?
힘들어요.
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
ครับแล้วเป็นไงครับพอลงเครื่องมาได้เห็นแฟนๆชาวไทยที่ไปต้อนรับที่สนามบินรู้สึกไงบ้างครับ
오늘 공항에 팬분들이 많이 기다렸다고 들었어요. 팬분들 을 보시고 나서 기분이 어떠셨어요?
네. 사실 공식적인 일정으로는 태국에 처음 오는데요. 많이 반겨주셔가지고 되게 놀랬고, 되게 기뻤습니다.
เขาบอกว่ามาแบบทางการนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกเขาบอกว่ารู้สึกปลื้มใจมากๆที่เห็นแฟนคลับทุกๆคนที่มาต้อนรับเขานะคะอยากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
ครับ ครับ
มีความสุขค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นครับผมขออนุญาตบอกพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนช่วงหลังสัมภาษณ์ผมจะเปิดโอกาสให้พี่ๆนะครับได้ถ่ายรูปแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับทุกมุมซ้ายขวากลางครับแต่ว่าตอนระหว่างแถลงข่าวขออนุญาตงดการถ่ายภาพสักนิดหนึ่งนะครับรวมไปถึงแฟลชด้วยนะครับจะได้พูดคุยอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากครับ ขอบคุณนะครับคำถามต่อไปครับเอาละครับคุณLeeJongSukครับมาประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
몇 번째 방문이세요, 태국은?
한 세네 번 정도 된 것 같아요.
ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วอะค่ะ
โอ้ 3-4 ครั้งแล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวในเมืองไทยบ้างหรือยังครับ
태국에서 어디 다른 곳은 가보셨나요? 지금 방콕 외에?
푸켓 가봤어요.
ภูเก็ตก็เคยไปค่ะ
ภูเก็ตทะเลสวย
바다가 이 쁘죠.
นะครับ นะถ้าเกิดมีโอกาสได้มาเที่ยวแบบพักผ่อนหย่อนใจจริงๆเนี่ยอยากไปที่ไหนมากที่สุดครับ
가보신 곳 외에 기회가 생겨서 어디 놀러 간다고 하면 태국 내에 어디를 가보고 싶으세요?
저는 저번에 올해 초에 푸켓에 다녀왔는데
네.
너무 좋았어요. 근데 좀 생각보다 빨리 들어오게 돼서 제대로 즐기지 못하고 왔거든요. 그래서
네.
다시 한번 가보고 싶습니다.
ต้นปีอะค่ะ เขาเคยมีโอกาสไปภูเก็ตอะค่ะเขารู้สึกว่าภูเก็ตสวยงามมากค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเสียดายมากที่อยู่แค่แป๊บเดียวค่ะ อยู่ได้ไม่นานนะคะ เขาเลยบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากไปภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าภาคใต้ของเราทะเลสวยนะครับไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวยังมีอีกหลากหลายที่ที่สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่พังงาตรังก็สวยนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้คุณจงซอกนะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นนะครับชอบอะไรในเมืองไทยมากที่สุดครับ
태국 하면 이렇게 좋아하시는 게 무엇을 좋아하세요? 태국 하면?
태국 하면 음식도 괜찮은 것 같고 타이 요리도 좋아해서 한국에서도 가끔 먹는 것 같고요. 그리고 되게 휴양지 느낌이 강해서 왠지 편안한 느낌이에요.
เขาบอกว่าประเทศไทยเขาชอบประเทศแล้วก็ชอบอาหารอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าอาหารไทยอะค่ะมันก็ดังทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารไทยอยู่แล้วแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวมาเยอะอะค่ะเขารู้สึกว่าประเทศไทยเป็นชิลสบายค่ะเขาชอบประเทศไทยด้วย
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับไม่ใช่แค่ประเทศเราเดียวคนไทยก็ชิลด้วยนะครับผม <laughs> อาหารไทยครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนอกจากอาหารไทยผลไม้ไทยก็ขึ้นชื่อนะครับอยากถามสักนิดหนึ่งครับว่ามีอาหารไทยหรือว่าผลไม้ไทยอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
특별히 좋아하시는 태국 음식이나 과일이 있으신가요?
아까도 도착하자마자 그 준비를 해주셔서 먹었는데 이름은 모르겠지만 새우랑 네, 국수도 있었고 닭고기도 있었고 이름은 잘 모르겠으나 참
그 볶은 거였나요? 아, ຜັ
네, 맛있게 먹 었어 요.
ດ ไทย
네, 팟타이인가 봐요. 네.
เขาบอกว่าเขาจำชื่อไม่ได้แต่เขาก็อธิบายอะค่ะว่ามีกุ้งมีเส้นเจ้าก็เลยบอกว่าผัดไหมคะเขาบอกว่าผัด
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ผัดไทยใช่ไหมคะเขาบอกน่าจะใช่เขาบอกว่าเขาชอบอะค่ะเมื่อกี้ก็ทาน
ครับ ครับ นี่ถ้าเมื่อกี้มีครัวอยู่ตรงนี้คงทำให้ดูแล้ว นะฮะ <laughs> นะครับก็คือมันต้องมีถั่วด้วยใช่ไหมครับผม
콩가루도 혹시 뿌려져 있던가요?
콩가루요? 콩가루는 잘 모르겠는데.
จำไม่ได้ค่ะเขา
แต่อร่อย
맛있었죠 근데
아, 맛있었어요.
อร่อย
อร่อยค่ะ
นั่นคือผัดไทย
อ่าผัดไทย인 걸로 할게요.
นะครับแล้วผลไม้ล่ะครับผลไม้ไทย
과 일은 뭐 특별히 좋아하는 거 있으세요?
ครับ
과일이요? 멜론.
ชอบชอบชอบกล้วยอยู่
바나나 이런 거.
ครับ
แล้วอะค่ะ
ซึ่งไทยไม่เหมือนกล้วยที่อื่น นะครับเราบอกได้เลย ครับ แนะนำครับให้ทานเงาะครับแล้วต้องเป็นเงาะโรงเรียนด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเฉพาะในประเทศไทยนะครับ
เงาะ라고 태국 과일이 있는데 람두칸
뭐요? 어떤 거요?
ครับ
네, 네, 알겠습니다.
ได้ครับโอเคครับ
ครับ วันหลังผมจะไปซื้อเงาะโรงเรียนมาให้นะฮะ
다음에 오실 때 사오신대요.
ตอนนี้มาเมืองไทยตั้งหลายครั้งแล้วเห็นบอกมาทั้ง3ครั้งแล้วพูดภาษาไทยได้ไหมครับ
태국 뭐 세 번, 네 번 오셨다고 하시는데 태국어는 그럼 아는 단어가 있으신가요?
잘 몰라요. 사와디카, 뭐, 코쿤캅.
อ่า
ยังไม่ค่อยมีใครสอนเขาอะค่ะก็มีแค่สวัสดีครับขอบคุณครับอะค่ะที่เขาจำได้
ครับ มีสวัสดีครับขอบคุณครับนั่นก็แน่นอนครับเป็นคำที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่แรกปกติเนี่ยเวลาเราสัมภาษณ์ศิลปินเกาหลีนะครับเราก็จะมีการสอนภาษาไทยแต่วันนี้ผมอยากถามว่าอยากจะรู้คำไหนเป็นพิเศษไหมครับ
네.
네, 알고 싶은 태국어가 있으신지.
어, 네.
บอกนิดนึงถ้าเกิดสมมุติว่าในฐานะที่ผมมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ
뭐 사랑합니 다, 뭐 이런 거.
นะครับ
เขาอยาก
อ๋อ อ๋อ I love you ผมรักคุณ
아, 폼라쿤. 아, 들어봤어요.
อ๋อเขาเคยได้ยินค่ะคุ้นๆอยู่
เนี่ย อ่าคุณต้องได้ยินอยู่แล้วครับเพราะว่าแฟนๆน่าจะตะโกนใส่คุณ
네.
นะฮะ ครับ
아,
ปกติเวลาเรามีเพื่อนต่างชาติครับเราก็จะสอนภาษาไทยให้กับเพื่อนชาวต่างชาติของเรานะฮะก็จะมี2 moment ก็คือ part ที่ดีและ part ที่ไม่ดีนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะสอนแบบไหนวันนี้ขอสอนหนึ่งคำด้วยความหล่อของคุณที่ผมเห็นมันเหมาะกับคำนี้มาก ครับฟรุ้งฟริ้ง
이게 뭐예요?
ครับสมมติคุณเดินออกมาปั๊บมันจะมี sound ขึ้นมาว่าฟรุ้งฟริ้ง ครับผมครับผม <laughs> จริง
아, 예, 감사합니다.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ถ้าเกิดหล่อมากๆมันจะเพิ่มไปอีกครับมันจะกลายเป็นฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง ครับผมนี่คือขั้น ครับ
아.
ขั้นกว่า